กัมพูชาขอโทษแล้ว หลังทหารโวยวายที่ช่องอานม้า บอกแค่เขาเมา คณะ IOT ร่วมสังเกตการภาพรวมความเสียหาย โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดสุรินทร์ หลังถูกกัมพูชาโจมตี พร้อมเปิดชุดวิดีโอ Crying from the Border เสียงร้องไห้จากคนชายแดน สื่อสารให้ได้รับทราบ มีเด็กเสียชีวิต และพื้นที่อีกจำนวนมากได้รับผลกระทบ ขณะที่พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ได้กล่าวสรุปถึงการที่กัมพูชาได้ละเมิด 3 ข้อหลักว่าเรื่องละเมิดที่ปรากฏอยู่คือ 1. กัมพูชายังใช้อาวุธกับฝ่ายไทยอยู่ โดยเฉพาะทุ่นระเบิด หลังข้อตกลงหยุดยิงแล้ว ซึ่งเป็นการละเมิดชัดเจน การใช้โดรนบินเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งต้องดูว่ามีการใช้โดรนหรือมีการเติมกำลังหรือไม่ โดยเฉพาะแนวชายแดนอย่างที่ช่องอานม้าเมื่อวานนี้ เช่นการมาทักท้วงต่างๆ และ 3. เรื่องการยั่วยุ ถือเป็นการบิดเบือนข่าวสารทำให้เกิดความขัดแย้ง มากกว่าการใช้อาวุธด้วยซ้ำพลตรีวินไทยยังย้ำว่าให้ดูกรอบ 13 ข้อ และขอฝากให้ IOT ช่วยดู โดยช่วงหนึ่งพลตรีซัมซุนรีซันบินมูฮา ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทย ได้สื่อสารกลับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ได้เดินทางมา เดี๋ยวจะมีการรายงานที่เป็นรูปธรรม เพื่อนำเรียนให้ทราบต่อไป และนำเรียนให้กองทัพไทย และกองทัพบกให้ทราบ โดยจะมีการระบุผ่านหลักฐาน 3 ข้อ คือ 1. การใช้ทุ่นระเบิด 2. เรื่องการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน และ 3. การยั่วยุ และการใช้ข้อมูลข่าวสารเท็จ ไม่ว่าจะเป็นแถลงการณ์หรือโซเชียลมีเดีย ซึ่งจะเห็นได้จากการที่ไม่ใช่แค่ในโซเชียลมีเดียอย่างเดียว อย่างเมื่อวานมีการยั่วยุโดยใช้กำลังทหารเข้ามา ซึ่งก็เจอเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆ บางช่วงผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยบอกว่าไม่ได้จะปากหวาน แต่ทหารฝั่งนั้นไม่มีความเป็นมืออาชีพ ในขณะที่ทหารไทยมีขวัญกำลังใจดี เป็นสุภาพบุรุษ และมีความเป็นมืออาชีพอย่างมาก เรามาก็เห็นชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น โดยไม่ต้องตะโกนบอกใคร หรือไล่ใคร พร้อมย้ำว่าคณะผู้สังเกตการชั่วคราว ไม่ได้มาเพื่อตัดสินว่าใครถูกหรือผิด แต่มาสังเกตการว่ามีการหยุดยิงอย่างแท้จริงหรือไม่ และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่อยู่แนวชายแดน
The hospital, especially to the district of Surin, the IOT team, in various countries from ASEAN, together with us in the country.
โดยระหว่างการบรรยายสรุปตัวแทนทหารไทยได้ชี้แจงว่าสำหรับเหตุการณ์ที่ช่องอานม้าทางฝ่ายกัมพูชาได้ติดต่อมาขอโทษทาง IOT และแจ้งว่าทหารกัมพูชารายนั้นเมา คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญ cookข่าวแซ่บ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ